สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวไปเก็บบักไอ้บอนส้มค่ะ Fem! Oh, det är jättestort! ค่ะ เดี๋ยวบักบอนส้มนี่ เขาว่าถอนเอาก็ดีค่ะ นี่ค่ะถอนขึ้นมาสิ นี่ค่ะ ถอนขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวแฟนอยู่บ้านฝรั่งจะอบขนมให้กินค่ะพายอบพายกันมานี่ ค่ะบอนส้มเขาได้แล้วค่ะจะไปเฮ็ดพายกัน
Ska man ha majsstärkelse också? Majssenap.
Vad är det?
Jag tror att det här är
ไม่
Majssenap.
Ja, den. Ja, jag kan hitta.
Mm. Jag kan skala.
Ja.
Mm. Jag behöver en bättre kniv bara. Titta! Oh! Varför växer de så bra här för?
Ja.
Va?
Jag vet inte.
Det är grym alltså.
Den då?
Vad är det majsena?
Hitta mig senap.
Det står ju majsena där. Jag har inte plats för...
Bröd.
Nej.
Hur många vill du ha? Inte mycket.
Jag har inte kollat.
Ja, jag kollar. Ja. Bara en. Ja, jag tar kassa.
Det ska bara stå, det står bara strö över lite majsena står det bara.
Mm.
Inte vet jag vad de menar med det.
Jaha.
Hur kan jag veta det? Jo, jag läser på internet.
Ja, då tittar hans film.
Jag har aldrig sett hans film. Aldrig. Aldrig jag har sett hans film. Märkt now. Keramik.
Ja. ถนัดซ้ายค่ะ คือไม่วะ เอาเลยท่าพิมพ์กันค่ะ
Ta bort dem. Det går ju inte.
เอา บอนส้มค่ะ ระบาระเบิดใส่พิมพ์
Ja.
ใส่น้ำตาลค่ะ Där de skriver den på andra sidan น้ำตาลไป
Jag tror att det där blir nog rätt bra, va?
อ๋อ
Så.
ประมาณ3/4ถ้วยตวงค่ะ ใส่แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดลงไป1ถ้วย1ช้อนโต๊ะ1ถ้วย1ช้อนโต๊ะค่ะ ครับ
Fortsätt.
น้ำตาล2ถ้วยเด่นวาตามิลแป้ง3ถ้วย Man kan du använda den som socker.
Mm.
ค่ะ แป้งสาลี่3ถ้วยค่ะ อันเนยละลาย150กรัม เคลียร์ใส่เกินมาพี่น้องมัน ก็ใส่เนยลงไปค่ะ Sista. Nästa kok. ให้เข้ากันพนักงานอบขนมข่อยว่าแม่สาว
Det heter smuldeg på svenska. Smuldeg.
Va?
För den är smulig.
Ja, smulig.
Titta. Den är väldigt smulig.
Mm.
Och jag är ingen kock.
Ja, jag vet.
Käften på det.
<laughs> ฉันบ่แม่นกุ๊กเด้อว่าซั่นดอกว่าติเออฉันฮู้อยู่ว่าซั่นดอกว่า
Titta. Vad fan håller jag på med?
Men ja, du kan laga det bra mat också. Du vet också.
Marginellt.
Mm, expert. อะไรละเส
Ja, ja.
นี่ยอง นั่งหน่อยนึง
Det är väl lika bra att fortsätta med
ย่อโพยโพเอ็นกล่อง
på. Nu ska den på här.
Ja.
Och hur fan ska det gå till då?
Ja, akta också. อยากเอาแป้งพายเฮามาโรยเทิงบักลาวาระเบิดค่ะ จ้าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เข้าอบค่ะ ที่อุณหภูมิ 200 องศาประมาณครึ่งชั่วโมงเฮ็ดง่ายค่ะพายระบาระเบิด จะเฮ็ดอันวานิลาซอสจ้ะ ถ้าเป็นซอสสำเร็จมาแล้ว ผสมแค่นม ผสมแค่นมแค่นั้นก็แล้วจ้ะ เดี๋ยวนะเฮ็ดปั่น Jag drar ord och dra in.
Nej.
Ja.
Ska inte värma den då?
Nej.
Nej.
Bara
Du kör den kall.
mixa.
Okej då.
Ja.
Okej då. Okej då. Okej då.
Sa de. แม่ใส่นม7ถ้วยค่ะ แล้วก็ กับซอสไอ้วานิลาซอสผงถุงหนึ่งจ้ะ ว้า
Mm.
นั่นน่ะมัน ไอ้ใส่นมเย็นๆเท่านี้แหละค่ะ7ถ้วย นมจืดแล้วก็ วานิลาซอสถุงหนึ่ง เข้ากันแล้วก็ตีมันข้นๆขึ้นมาหน่อยค่ะ มันเป็นซอสนะคะ ค่ะ ซอส ว่าทิ้งไว้10นาทีจ้ะ อันนี้นมเย็นๆค่ะ นมเย็นผสมกับซอสผงค่ะ ซอสสำเร็จมาแล้ว ครับ ซอสเริ่มข้นแล้วค่ะ ตั้งไว้จักหน่อยก็เริ่มข้นแล้ว
Mm.
นั่น ลอยซีมพร้อม มาเบิงพายบากระบ้าระเบิดกันจ้า พ่อครัวใหญ่ โอ้หน้าตาดีมาก เดี๋ยวแหวนตาแหวนตา ค่ะพายระบ้าระเบ้อค่ะ เรียบร้อยฝีมือพ่อครัวใหญ่เราเอง จ้าพายระบ้าระเบ้อเลยค่ะ กับวานิลาซอสจ้ะ เรียบร้อย